วันนี้ที่ผมจะเล่นนะเหยื่อยางราคาถูกๆ เออเชี่ยเชี่ยเฮียเฮียแดกแน่นอนน่าจะนะวันนี้กล่าวว่าจะไปตีชะโดด้วยซ้ำไอ้เฮียแต่ว่าโกบาสเขาติดงานอดเยอะเลยครับชะโด กูอดเยอะเลยครับชะโดไป ไปลุยแล้ววันนี้ หมายนี้หมายแถวบ้านนะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีปลาเปล่าว่าไม่เคยได้นะเคยมาตีรอบหนึ่งแต่ว่าไม่เคยได้อะเดี๋ยวยัดนิวเดี๋ยว ผมว่ามันน่าจะเบาไปหน่อยนะอันนี้เนวสองกรัมนะพอดีหยิบมาผิดอันไอ้เหี้ยเนวกรัมหนึ่งกูลืมไว้บ้านครับกูหยิบเนวชะโดมาอาจจะหนักไปหน่อยนะเล่นจมได้เลยไอ้เหี้ยกูปิดเบรกสุดได้ไหมหักเปล่าวะหักแน่แล้วมันไม่ได้แข็งแรงเท่าแบบเหมือนคันท่อนเดียวนะ อืม อืมเรียบร้อย อุ้ยขาดอีก